หุ้นเทคสหรัฐนี่ครองตลาดมาเป็น 10 ปีเลยนะครับ แต่ตอนเนี้ยหลายคนเริ่มสงสัยกันแล้วว่า เอ๊ะ ยุคทองของพวกเขากำลังจะจบลงจริง ๆ หรือเปล่า วันนี้เราจะมาเจาะลึกหาคำตอบเรื่องนี้กันครับ คำถามนี้นี่ต้องบอกว่าสำคัญมากเลยนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องของนักลงทุนรายใหญ่ ๆ นะ แต่มันกระทบกับพอร์ตของพวกเราทุกคนเลย เพราะเชื่อเถอะครับว่าไม่ว่าเราจะลงทุนในกองทุนไหน กองทุนรวมหรือว่าหุ้นต่างประเทศ ยังไงก็ต้องมีหุ้นกลุ่มนี้ติดมาด้วยเสมอ เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปมองข้างหน้าเนี่ยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ผมว่าเราต้องย้อนกลับไปดูเรื่องราวในทศวรรษที่ผ่านมากันสักหน่อยนะครับ ไปทำความเข้าใจกันก่อนว่าอะไรที่ทำให้บริษัทยักษ์ใหญ่สายเทคพวกนี้ โตเอาโตเอา จนมีพลังมหาศาลขนาดนี้ คือถ้าดูตัวเลขกันจะๆนะครับ ตลอด 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นกลุ่มเติบโตขนาดใหญ่ โดยเฉพาะที่อยู่ในดัชนี NASDAQ 100 ซึ่งก็คือเหมือนเป็นตะกร้าที่รวมหุ้นเทคชั้นนำ100 บริษัทของอเมริกาไว้นะครับ พวกนี้สร้างผลตอบแทนเฉลี่ยสูงถึง 18%ต่อปี โอ้โห เป็นตัวเลขที่ต้องบอกว่าน่าทึ่งมาก ๆ เลยนะครับ แล้วเคล็ดลับเบื้องหลังผลตอบแทนมหาศาลนี้คืออะไรกันคำตอบก็คือ พลังทั้งหมดมันไปกระจุกตัวอยู่ในอุตสาหกรรมเดียวเนี่ยแหละครับหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยมีน้ำหนักในดัชนี NASDAQ 100 สูงถึง 60%ย้ำว่า 60%เลยนะครับ เรียกว่าแทบจะแบกทั้งดัชนีไว้คนเดียวเลยก็ว่าได้ และถ้าเราซูมเข้าไปในกลุ่มเทคโนโลยีอีกทีนะครับ ก็จะเจอกับหัวหอกที่เป็นเหมือนกับเจ็ดยอดเซียนที่เราเรียกกันนี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็น Apple Microsoft Nvidia หรือ Tesla ชื่อที่เราคุ้นเคยกันดี พวกนี้แหละครับที่เป็นตัวขับเคลื่อนหลักที่ลากตลาดหุ้นทั้งหมดให้พุ่งทะยานขึ้นมา แต่อย่างที่เรารู้กันดีนะครับว่า ในโลกของการลงทุน ไม่มีงานเลี้ยงไหนที่ไม่เลิกรา และดูเหมือนว่าตอนนี้ลมมันกำลังจะเริ่มเปลี่ยนทิศแล้วครับ มันมีสัญญาณบางอย่างที่กำลังบอกเราว่าเกมกำลังจะเปลี่ยนไป ปัจจัยที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับ ก็คือ ยุคดอกเบี้ยต่ำมันจบลงแล้ว พอธนาคารกลางเริ่มขึ้นดอกเบี้ยปุ๊บ มันก็เหมือนกับการไปเหยียบเบรกเศรษฐกิจเลยครับ ต้นทุนทุกอย่างมันสูงขึ้นหมด ซึ่งแน่นอนว่ามันทำให้หุ้นเติบโตที่เราเคยคาดหวังกำไรจากมันไกลๆในอนาคตเนี่ยดูน่าสนใจน้อยลงไปถนัดตาเลย พอสถานการณ์เป็นแบบนี้ก็เลยทำให้นักลงทุนเสียงแตกเป็น 2 ฝั่งเลยครับ เกิดเป็นคำถามใหญ่เลยว่า เอ๊ะ เราจะยังเชื่อมั่นในบริษัทยักษ์ใหญ่ที่แข็งแกร่งเหมือนเดิมต่อไปดี หรือว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องหันไปมองหาโอกาสใหม่ๆ ในบริษัทขนาดเล็กที่อาจจะกลับมาเฉิดฉายในยุคดอกเบี้ยขาขึ้นแบบนี้ และก็นี่เลยครับ 4 สัญญาณสำคัญที่หลายคนกำลังจับตามองกันอยู่ว่ามันอาจจะเป็นตัวจุดชนวนให้หุ้นขนาดเล็กเนี่ยได้กลับมาผงาดอีกครั้ง ไล่ไปตั้งแต่ทิศทางดอกเบี้ยที่อาจจะพลิกกลับเป็นขาลง ไปจนถึงเรื่องความชัดเจนทางการเมืองหลังการเลือกตั้งเลยทีเดียว คือเราเถียงกันมาตลอดเลยนะครับ ระหว่างหุ้น growth ที่เน้นการเติบโตในอนาคต กับหุ้น value ที่เน้นของดีราคาถูก แต่ถ้าผมจะบอกว่าทั้งหมดนี้อาจจะเป็นแค่การมองตลาดที่ ผิดมุมมาโดยตลอดล่ะครับ ซึ่งแนวคิดนี้นะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากนักลงทุนระดับตำนานเลย ก็คือวอร์เรน บัฟเฟตต์นั่นเองครับ ที่สอนให้เรามองข้ามป้ายกำกับพวกนี้ไปซะ แล้วหันไปโฟกัสที่หัวใจจริง ๆ ของมัน นั่นก็คือคุณภาพของธุรกิจครับ และนี่แหละครับ แนวคิดนี้เองที่จะนำเราไปสู่กรอบการลงทุนแบบใหม่ ที่แข็งแกร่งกว่าเดิม มันคือการมองหาบริษัทที่ยอดเยี่ยม โดยที่เราไม่ต้องไปสนใจเลยว่าใครจะแปะป้ายให้มันว่าเป็นหุ้นสไตล์ไหน แทนที่จะต้องมานั่งเลือกว่าจะอยู่ทีม growth หรือทีม value นะครับ ลองเปลี่ยนมาใช้ 3 เสาหลักนี้แทนดีกว่า 1 เลย คือหาบริษัทที่เจ๋งจริง 2. บริษัทนั้นต้องมีการเติบโตที่ดี และ 3. ข้อนี้สำคัญมาก คือเราต้องซื้อมันมาในราคาที่ไม่แพงเกินไปครับ คำถามต่อมาคือ แล้วบริษัทที่ว่าเจ๋งจริงเนี่ยมันดูยังไง ง่ายๆเลยครับ ให้มองหาสิ่งที่เรียกว่าคูเมือง หรือ competitive moat มันคือความได้เปรียบที่คู่แข่งลอกเลียนแบบได้ยากมากๆ ลองนึกภาพตามนะครับ แบรนด์ของโคคาโคล่าที่ไม่มีใครแทนที่ได้ หรือเครือข่ายผู้ใช้ของ Facebook ที่ทำให้คู่แข่งหน้าใหม่เข้ามาเจาะตลาดยากสุดๆ นั่นแหละครับ คือคูเมืองที่แข็งแกร่ง ส่วนเสาหลักที่ 3 เรื่องราคาที่ไม่แพงเกินไป เราก็มีเครื่องมือเจ๋งๆ อย่าง PEG ratio มาช่วยครับ มันช่วยให้เราเปรียบเทียบได้ง่ายขึ้น ว่าราคาหุ้นที่เรากำลังจะจ่ายไปเนี่ย มันคุ้มค่ากับการเติบโตในอนาคตของบริษัทหรือเปล่า ถ้าตัวเลขนี้คำนวณออกมาแล้วต่ำกว่า 1 ก็อาจจะเป็นสัญญาณที่ดีว่าหุ้นตัวนี้ยังไม่แพงครับ โอเคครับ พอเราฟังมาทั้งหมดนี้แล้ว ก็มาถึงคำถามที่สำคัญที่สุด แล้วเราในฐานะนักลงทุนคนหนึ่ง จะเอาแนวคิดทั้งหมดนี้ไปปรับใช้กับกลยุทธ์ของตัวเองได้ยังไง เราอาจจะแบ่งได้เป็น 3 แนวทางหลักๆ นะครับ แนวทางแรกเลยก็คือลงทุนแบบสบายๆ ตามดัชนีไปเลย แต่ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงนะครับ ว่าพอร์ตของเราอาจจะไปกระจุกตัวอยู่หน่อย แนวทางที่ 2 คือลุยหาหุ้นขนาดเล็กที่มีโอกาสเติบโตสูงๆ ซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกว่าต้องทำการบ้านหนักหน่อย แล้วก็ต้องจับตาสถานการณ์ดอกเบี้ยให้ดีเลย และแนวทางสุดท้ายครับ คือสวมบทเป็นนักสืบ ค่อยๆ เฟ้นหาคัดเลือกบริษัทคุณภาพเยี่ยม ในราคาที่เหมาะสม และสุดท้ายนี้นะครับ บางทีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุด อาจจะไม่ใช่การเปลี่ยนหุ้นในพอร์ตของเรา แต่เป็นการเปลี่ยนคำถามที่เราใช้ในการมองหาโอกาส ลองเปลี่ยนจากการถามว่า เอ๊ะ หุ้นสไตล์ไหนจะมาแรง เป็นอะไรคือคุณสมบัติของธุรกิจที่ยอดเยี่ยมจริง ๆ แล้วคำตอบที่ได้จากคำถามใหม่นี้ อาจจะเปิดโลกการลงทุนของเราให้กว้างขึ้นกว่าที่เคยเป็นอย่างสิ้นเชิงเลยก็ได้ครับ